สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนวาดรูปกันนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุก็คือวัชรากรก็นั่งรอเกิดเหตุนะครับ
เราก็จะมาสอนวาดรูปในฉบับของเราเนาะ
นี่วิชิตกำลังจะล้มลงแล้วตอนนี้เนี่ยวิชิตเสียชีวิตไปแล้วนะเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจแต่วัชราเสียชีวิตก็คือวิชิตบุญยฤทธิ์อายุ 52 ถูกแทงส่วนวัชรากรรอมอบตัวอยู่ทีนี้เบื้องต้นทราบว่ามีปัญหากันเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านเพราะวัชรากรผู้ก่อเหตุกำลังยืนติดตั้งวงจรปิดอยู่หน้าบ้านแต่วิชิตคนตายเนี่ยที่เป็นเพื่อนบ้านมีปัญหากันมานานเดินมาหาเรื่องหาเรื่องกันไปหาเรื่องกันมามันก็เลยจบลงด้วยแบบนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราคุณแพรพัฒน์ครับเดินทางไปคุยกับคุณรุ่งรัตน์เป็นภรรยาของวัชรากรคนก่อเหตุบอกว่าสามีตัวเองกับวิชิตเนี่ยมีปัญหากันมานานที่ผ่านมาก็พยายามจะห้ามปรามอยู่ตลอดเขามักจะเจอกันบ่อยเพราะว่าอยู่ในชุมชนเดียวกันแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยคุณรุ่งรัตน์บอกว่าสามีกำลังซ่อมกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านและตัวของผู้เสียชีวิตก็คือวิชิตเดินมาหาโวยวายใส่สามีหลังจากนั้น
อันนี้เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ เราใช้เป็นมือ งั้นเริ่มวาดกันเลยค่ะ ข้างหนึ่งถือกล้องข้างหนึ่งวาดรูปโอ้โห กล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึง อันนี้ถ้าเกิดว่าใครทำได้ไม่ต้องลบเรานะ
ก็เลยดราม่าจนเสียชีวิตไปแต่ผู้เสียชีวิตเองก็ไม่ยอมเดินไปไหนเพราะหลังจากที่เดินไปแล้วก็ยิง
แฟนก็หลีกเลี่ยงคือแบบว่าไม่อยากจะมีปัญหา
แล้วก็
บอกให้ไปไม่อยากมีปัญหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคนตายมันวิ่งไปเอามีดไม้มาฟาด
ขั้นตอนต่อไปจะวาดตา
เอาไม้มาฟาดเขาก่อนเป็นคนเริ่มก่อนทีนี้เขาก็เลยป้องกันตัวแค่นั้นป้องกันตัวทีนี้ก็ไม่ยอมทางนั้นที่ว่าเขาเดินห่างออกแต่คนตายปีที่เข้าไปทำร้ายเขา ก็เลย เป็นอย่างที่เกิดเหตุ
บอกว่าเป็นการป้องกันตัวแล้วก็ใช้มีดแทงส่วนวิชิตไปจนเสียชีวิตส่วนอีกหนึ่งฝั่งครับฝั่งของครอบครัวคนเสียชีวิตเขาบอกว่าปมเหตุจริงๆแล้วเนี่ยมาจากที่ก่อนหน้านี้ตัวของผู้ก่อเหตุ
วาดโครงตาสำหรับเรานะ
ก็คือวัชรากรเอามีดไปกรีดรถของวิชิตจนเสียหายเมื่อ2
นี่โครงตาของเรา
อาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันมาโดยตลอดแล้วครอบครัวบอกว่ารู้สึกตกใจมากที่ทั้งคู่ฆ่ากันจนตายเพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นเหมือนเคยคุ้นเคยผ่านไปผ่านมาก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน ไม่คิดว่าจะเอากันถึงตายขนาดนี้แล้วปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตขนาดนั้นแค่เรื่องกรีดรถ
อันนี้เราก็จะปรับเปลี่ยนใหม่ไปด้วยนะ
ค่ะ
อาจจะทำให้สองคนนี้ฆ่ากันเลย
แต่ว่าพอเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ถูกกันมาก่อนเวลาทำอะไรนิดหน่อยมันรู้สึกขัดหูขัดตากันไปหมด
ช่างมันเถอะ
เห็นกันทุกวันนะ
มันเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงบานปลายขึ้นมาคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ถ้าจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะคลัสเตอร์ซุ้มยาดองเถื่อนทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสจากพิษของเมทานอลแล้วก็มีรายที่เสียชีวิตแล้วนะคะจุดที่เกิดเหตุร้านยาดองเนี่ยมันอยู่ที่ซอยหทัยราษฎร์ 33 ค่ะตามรายงานข่าวระบุว่าเป็นร้านที่ลักษณะเหมือนเป็นซุ้มยาดองพอมีคนเข้าไปนั่งดื่มกลับบ้านเริ่มมีอาการเป็นพิษจากเมทานอลในร่างกายนะคะอย่างเช่นวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อย่างรุนแรงแล้วหลังจากนั้นถูกพาส่งโรงพยาบาลผู้สื่อข่าวกับตำรวจในพื้นที่ก็ลงไปดูค่ะที่ซอยหทัยราษฎร์ 33 สอบถามกับคนที่รู้จักกลุ่มคนที่เขามานั่งดื่มสุราค่ะเป็นเพื่อนของผู้ป่วยเขาบอกว่ามีเพื่อนเขาสองคนน่ะที่มานั่งดื่มยาดองตรงนี้ที่หทัยราษฎร์คลองสามวาเจริญพัฒนาแล้วก็บริเวณโดยรอบขยายไปถึงตรงมีนบุรีด้วยส่วนอันนี้เป็นพิกัดที่ขยายเพิ่มเติมเพราะมีรายงานข่าวว่า
นี่พอได้มานี้แล้วนะคะแล้วก็จะทำให้ เข้มกว่าเดิมตรงขอบ ใครที่ไม่เข้าใจก็ทำตามเราได้นะ
พื้นที่ซอยต่างๆที่ขึ้นไว้ตรงนี้ค่ะไปรับซื้อยาดองมาจากร้านซุ้มต้นเรื่อง
ครับ
แล้วก็เอามาจำหน่ายต่อก็เลยประกาศให้มีการเฝ้าระวังเอาไว้ซึ่งพิษจากเมทานอลค่ะคุณผู้ชมคะมันเป็นสารที่ผสมในการเหมือนหมักยาดองอย่างนั้นนะคะแต่ปรากฏว่าเขาทำอย่างไม่ถูกต้องค่ะไม่ทำเองต้มเองหมักเองแล้วทำให้ลักษณะมันดื่มได้แต่จริงๆมันเป็นพิษมันจะกลายเป็นพิษอย่างแรงนะคะต่อร่างกายมีอาการวิงเวียนศีรษะปวดท้องตาพร่ามัวซึ่งจริงๆเมทานอลเนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์เชื้อเพลิงที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม
มือเราอาจจะสั่นหน่อยนะคะ หมายถึงมือที่ถือกล้องนะคะ แล้วก็ แล้วก็ ใส่ถุงใต้ตา
อ๋อ
ไม่ควรเอามาบริโภคด้วยซ้ำ
คือแอลกอฮอล์ที่เอาไว้กิน
พอทำอย่างเถื่อนทำไม่ถูกต้องสุดท้ายมันเกิดผลกระทบต่อร่างกาย
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เข้าใจ
ผู้สื่อข่าวเราครับคุณรุ่งพงศธรลงพื้นที่ไปในจุดที่ถือว่าเป็นร้านต้นเหตุก็คือหทัยราษฎร์ 33ซอยสำราญเทพที่มีร้านยาดองนี่เลย
แล้วก็เติมมาตรงนี้หน่อย แล้วก็จะใช้ยางลบ เป็น แสงสว่างในนี้
ตามที่เขาโพสต์เลยร้านนี้ที่ล่าสุด
แล้วก็
ไปปิดไปแล้วไม่มีใครอยู่
ใช้อันนี้
นางสาว
แล้วก็ทำให้ตรงนี้มันมีเงา
มี ค่ะ หนองสี มีร้านเดียว ค่ะร้านเดียวค่ะ อยู่ในซอยนี้มีกี่ร้านนะครับร้านยาดอง มีร้านเดียว มีร้านเดียว มีร้านเดียว
แล้วก็วาดตาสองข้างให้เท่ากันนะคะ
แล้วร้านเนี่ยมีไหมฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับดูอย่าง
แล้วก็ต่อไปก็จะวาดคิ้ว
ล่าสุดนะมาโอ้นี่นะที่เราเคยเห็นเนี่ยจริงๆก็ควรจะเลือกบริโภคนิดนึงเพราะว่าผิดกฎหมายอยู่แล้วนะร้านยาดองเนี่ยภาษีสรรพสามิตเขาไม่ได้ครอบคลุมให้เปิดจำหน่าย
รู้จัก
ก็มีความผิด
แปลว่าเคยไปนั่งมา
เพิ่งจะหาข้อมูลมา
อ๋อ
จริงๆว่า
ค่อยๆวาดนะ ค่อยๆวาดนะคะ
ขายยาดองเนี่ยมันจริง
เออ
ก็เห็นเขาก็ใส่เข้าไป
<coughs> คอแหบ
ใช่ค่ะเห็นวิธีตั้งอยู่ในโหลอะไรแล้วอ่ะ
ส่วนเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ลงไปตรวจสอบแล้วก็เป็นทุกอย่างในมือแล้ว เหตุการณ์นี้ผู้ชายนอนอยู่แถวอนุสาวรีย์คนเดินหลวงนะครับในจังหวัดต่างๆอุดรนะนายสิงห์นันจาก
วาดคิ้วใหม่
นานแล้วด้วย ทราบภายหลังทราบชื่อภายหลังตอนที่ฟื้นขึ้นมาแล้วชื่อว่านายเจริญถามว่าเป็นอะไรไม่ได้เสียชีวิตคุณผู้ชมตำรวจบอก เมา
เอาคิ้วข้างนี้ ให้เท่ากับข้างนี้ เสร็จแล้วก็วาดจมูกกัน
โอ้ยว่าเป็นยัง อ้าวสุดท้ายหิ้วไปตำรวจ
วาดแก้มแดง
เอา ปั๊มหัวใจ
เออนึกว่ามีอะไรหนักหรือเปล่า
ตำรวจบอกพอเข้าไปใกล้ๆรู้เลยอะสาเหตุไม่ใช่ยาดองที่กินนะไม่รู้
อ๋อคนละร้านคนละร้าน
ร้านไหนมา เมาหนักเลยตำรวจบอกเอางั้นก็เอาตัวไปโรงพักก่อนสภ.เมืองอุดรแล้วก็ตำรวจก็ใจดีเขาบอกว่านอนหลับพักผ่อนซะก่อนนะเอาให้เพียงพอเอานอนให้อิ่มให้หายสั่งมาก่อนนี่เอาข้าวหมกขนมให้ด้วย เดี๋ยวพอสั่งแล้วพอรู้สึกตัวดีๆแล้วค่อยเดินกลับบ้าน
แล้วก็วาดหูนะคะที่เราตั้งโครงเอา
ก็